ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ประสิทธิ์ คงทรัพย์นะครับวันนี้อาจารย์ก็จะมาติวตัวยาอีกตัวหนึ่งนะครับตัวยาที่จะไปเตรียม สอบเภสัชกรรมไทยในภาคปฏิบัตินะครับ ตัวยาตัวนี้เราเรียกว่าจันเทศนะครับต้นจันเทศ ต้นลักษณะต้นจันเทศถ้าเราดูจาก จะเป็นไม้ต้นนะฮะเป็นไม้ต้นนะครับ เป็นไม้ต้นนะครับ ในส่วนที่เราใช้กันเนี่ยนะฮะเราคงจะจำเห็นลูกจันเทศแก่นจันเทศแล้วก็อยู่ในส่วนของแก่นเองก็อยู่ในจันทั้ง5ด้วยในพิกัดนั้นเวลาดูตัวยาเนี่ยก็คงต้องมีความเชื่อมโยงว่าเวลาเราดูตัวยาแล้ว สมุนไพรตัวหนึ่งมีความเชื่อมโยงกับเนื้อหาอะไรในหนังสือบ้างเช่นจันเทศนั้นมีรสสรรพคุณอะไรอยู่พิกัดอะไรนะครับตรงนี้ก็คงต้องให้เชื่อมโยงและอยู่ในยาสามัญประจำบ้านอะไรบ้างนะครับถ้าเรามีความเชื่อมโยงตรงนี้ได้เราก็จะสามารถดักข้อสอบแล้วก็ เขาจะพลิกแพลงยังไงเราก็น่าจะทำได้นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะใบของจันเทศนะมีความมันนะครับ มีลักษณะเป็น ใบหอกนะครับเป็นใบเดียว มาดูนะครับเป็นใบเดียวออกสลับกัน นะออกสลับรูปหอกกลับนะเป็นรูปหอกกลับเป็นรูปหอกกลับก็คือ ส่วนที่แหลมนั้น ก็ลงมาอยู่ทางด้านกิ่งนะฮะหรือก้านนั่นเอง ก้านใบสีเขียวเข้มนะฮะตัวก้านใบสีเขียวเข้ม แล้วก็ใบนั้น ก้านใบสีเขียวเข้มนะครับแล้วก็ใบสีเขียวอ่อนออกเหลืองเส้นกลางนั้นแข็งชัดเจนเป็นร่างแห เส้นกลางนั้นแข็งชัดเจนเป็นร่างแหนะครับอันนี้ นะฮะเส้นกลางดูนะครับเส้นแข็งชัดเจนเป็นร่างแหเลย จะดูเปรียบเทียบทั้งภาพสดนะฮะตัวยาสด นะครับอันนี้เป็นรูปตัวยาสด นี่ส่วนสรรพคุณนะครับ ต้นจันเทศนั้นก็เป็นไม้ยืนต้นนะฮะตรงนั้นยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่นะครับสรรพคุณที่เราใช้ก็คือเนื้อไม้และแก่น นะฮะรสขมร้อนหอมหรือหอมร้อนเป็นตัวยากลุ่มหอมร้อน แน่นอนนะฮะแก้ไข้ดีเดือดนะดีเดือดดีพุ่ง นะครับแก้กระสับกระส่าย นะตาลอยเผลอสติ แล้วก็ที่สำคัญบำรุงตับปอดและน้ำดีด้วยเพราะความขมของเขานั่นเอง นะครับความขมก็แก้ไข้นะจำได้ง่ายกลุ่มนี้เป็นกลุ่มยาที่แก้ไข้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเวลาสอบนะนึกอะไรไม่ได้ก็คือกลุ่มจันเป็นกลุ่มแก้ไข้ไว้ก่อน ส่วนเมล็ดในนะครับเราเรียกว่าลูกจันเทศ เมล็ดในนั้นนะก็มีรสหอมฝาดหวานสุขุม รส หอมฝาดหวานสุขุมนะครับแก้กระหายน้ำได้นะครับหวานนั่นเองบำรุงกำลังแก้ลมจุกเสียดแก้กำเดา ครับสวัสดีครับ สวัสดีกาอาเชิญจ้ะ เดี๋ยวสักครู่นะครับแก้กำเดาแก้ท้องร่วงแก้จุกเสียด แก้ปวดขัดมดลูกนะครับเชิญนะครับ ขับลมในลำไส้บำรุงโลหิตแก้บิดบำรุงธาตุ นะส่วนรกหุ้มเมล็ดดอกนะลด เดี๋ยวนะครับโอเคเดี๋ยว stop ครับก็มาต่อกันนะครับเมื่อกี้นะฮะเราก็มาพูดถึง นะลูกจันเทศนะครับลูกจันเทศซึ่งเมล็ดในนั่นเองเราเรียกกันลูกจันเทศ ก็คือส่วนเมล็ดในของต้นนะฮะจันเทศ อันนี้ก็จะมีรสหอมฝาดหวานสุขุมถ้าเราสังเกตหอม ฮะฝาดหวาน นะดูตามสรรพคุณของดูตามรสแล้วเราก็จะเห็นสรรพคุณนะตัวหวานก็จะแก้กระหายน้ำ นะฮะบำรุงกำลัง นะครับแล้วก็จริงๆแม้มีร้อนด้วยแต่ในนี้ไม่ได้บอกไว้มันก็เลยแก้ลมจุกเสียดนะฮะแก้กำเดานะครับ แก้ท้องร่วงเห็นไหมจากฝาดของเขาก็แก้ท้องร่วง และลูกจันเทศก็ยังแก้ปวดขัดมดลูกขับลมในลำไส้บำรุงโลหิตแก้บิดบำรุงธาตุโอ้โหสรรพคุณมากมายเลยก็คือมองดูแล้วมีทั้งสรรพคุณของรสร้อนด้วย รสฝาดด้วยในตัวเดียวกัน นะครับ ส่วนที่เรามักใช้ทางยาอีกตัวหนึ่งก็คือรกหุ้มเมล็ด นะฮะเราเรียกที่เรียกว่าดอกจัน นะครับ ลูกรกหุ้มเมล็ดนี่หรือดอกจันนะครับรสหอมฝาดร้อนเห็นไหมฮะทั้งหอมทั้งฝาดทั้งร้อนก็ใช้บำรุงโลหิตบำรุงเนื้อหนังให้เจริญ เพราะฉะนั้นถ้าเรามอง ก็มีแก๊กนะฮะจันเทศเป็นนะฮะจันเทศเป็นคนบ้าดีเดือดก็เลยบอกว่าแก้ไข้ดีเดือดนะครับจันเทศเป็นคนบ้าดีเดือดแต่จริงๆแล้วสรรพคุณมีมากกว่านั้น นะฮะเราคงต้องท่องจำด้วยนะครับแล้วลูกจันเทศเองถ้าเราเชื่อมโยงไปที่พิกัด นะฮะตัวแก่นเนี่ยอยู่ในจันทั้ง5ถูกไหมฮะ อยู่ในจันทั้ง5แต่เมล็ดในเนี่ยนะครับ เมล็ดในหรือลูกจันเทศก็อยู่ในพิกัดอะไรเชื่อมโยงนะครับก็คือพิกัด ตรีคันธวาส นะครับพิกัดตรีคันธวาสและตรี อะไรนะพิสจักรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวยาที่ไปอยู่ในพิกัดด้วยก็คือดูความเชื่อมโยงด้วยนะครับ อันนี้อาจารย์ก็ แล้วตัว จันเทศนี้นะครับนอกจากนั้นก็ยังดู ส่วนของแก่นเขานะแก่นเขาเนี่ย จะมีลักษณะสีออกน้ำตาลและกลิ่นหอมซึ่งก็ใช้แก่นของจันเทศเนี่ยไปแกะสลักนะฮะพระนะฮะแกะสลักพระพุทธรูปอะไรต่างๆก็จะหอม นะครับโลนึงหลายตังค์เหมือนกันขนาดเศษของจันเทศที่ร่วงๆจากการแกะสลักแล้ว นะครับ ลักษณะเด่นของเขานะครับ ถ้าเป็นยาแห้งนะครับ ก็จะออกเป็นสีน้ำตาลอมเทา นะครับ แล้วสังเกตคือดมมีกลิ่นหอม นะมีลายเส้นเนื้อเรียบเงาเป็นริ้ว นะดูเนื้อจะเรียบเงาเป็นริ้วๆเหมือนมีน้ำมันหอมแทรกอยู่นะครับ ก็คือมันมีความหอมอยู่นั่นเอง เป็นริ้วๆนั้นก็คือเหมือนเป็นต่อมน้ำมันของเขาเป็นน้ำมันของเขานั่นเอง นะครับ จันเทศเองเนี่ยก็อย่างที่บอกแล้ว เป็นลักษณะของไม้ยืนต้นขนาดใหญ่นะครับ ก็ให้ส่วนทั้งเนื้อแก่นเมล็ดในแล้วก็รกหุ้มเมล็ดหรือดอกจันซึ่งเป็นยาทั้งหมด อันนี้ก็ฝากพวกเราไว้นะครับว่า ตัวยานี้ก็มักจะออกสอบนะครับ นะก็จำว่าจันเทศเป็นคนบ้าดีเดือดก็เลยแก้ไข้ดีเดือดอันนี้แต่จริงๆแล้วก็มีสรรพคุณหลายอย่างนะครับสำหรับจันเทศก็อาจารย์ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ